พอ
อืม อืมมา
เอาเอามายังบัดนี้เอา
มา
เอา
มา
ดูกระปูบ่ เอา
อืม
เอา
อืม
บ่กระปูหน้าวะนี่
อืม
ตา
อืม
บูน่า
กระปูหน้าสบายดีกันลูก
อืม ปูนาคาคี
สบายดี
บุญสบายดี
สบายดีทุจ้าเจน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 ได้ทุจ้าได้ลูก
สบายดีอืม แล้วทางขี้มูกอยู่กันก็
ได้กี่แก่นเลยทุจ้า
ไปแล้ว
โอ้ยเก่ง เยี่ยมมาแล้วเก่งมาแล้วเก่งมาแล้ว อุ้ยอุ้ย
อ่า
เอ้ยกับท่านได้นอนมานี่
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยสบายดีลูกทุจ้าเลยทุจ้าก่อนเจนเจน
อืม
อ่าเฮ็ดไปทุจ้ากันนะ
อืม
อันนี้มันนี่มัน นี่ให้ตามตีนพ่อแล้ว บอกดูพอได้ยังนี่บิว
มาชื่ออย่างนี้
แม่ยังนี่
ตะกะเตน ปานางตัวให้
อ๋อคือได้แท้
เราเราไปกะ
อืมบิวเบิ่งดูบิวตีเบิ่งดูลูกของมักไม่ตู้ได้หาย
โอ้ยบ่อยว่า เนี่ยไข่ได้กินบ่ไข่บ่คือไข่
โอ้
แม่พอ
พูนพูนแมงพูนอ่ะเบิ่งแมงพูนพูนดุพูนแมง
นี่ กินบ่นี่พอไปเว็บให้นี่
พออ่ะ
อุ้ยตื่นได้
เอาบ่นี่เอาบ่นี่
ตื่น
นี่เอาอย่ากินลายเด้อ
อืม
เอ้ยนางฝากมาให้
กระเตน
ตะกะแตน
หลายขนาดเลย
ถือแค่เตียง
ได้ขนาดเลย
ตะกะแตนตะกะแตนตะกะแตน
ไม่ได้วะ
ได้เลยอะ
หลายเนาะ
ไม่ได้ ไม่ชอบกินบ่
อ๋อเจ้าสิพอกิน
เดือกินอีกเป็นไหมจ๊ะ
กินเบิดบ่สินะสิว่าสิได้แต่เบิ่ง
ชอบกิน
อืม อ้าววิวมันกระเตนเตนแดงเตน
เบิ่ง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  โอ้
พ่ออยู่
เขียว
มันจะได้เตียนอันนี้นะ
พ่ออยู่ไหม
เอาว่าไม่ลูกนั่นนะมันถึงน้องนะ
เตียนน้อย
อี
เอ้ยดาบเพชรนะ
ไปใช้
บายบายแม่บายบาย
โอ้โอ้โอ้ไปเลยเอ้ยไป
เตียนนี่เขากันน้ำใส่เลยเนาะ
น้ำปลาอ้อยเหรอ
วาย
หืม
บ่เมายาบ่จ้ะ
เพราะว่าน้ำมันนั่นน้ำน้ำปลาอ้อยมันเป็นหุ่นเป็นอย่างมันนะ
ใช่ลูกใช่ โอ้โอ้โอ้ตามน้องไอ้ลูก เออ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 
บ้านใคร
ตามน้องไอ้ลูกตามน้องตามน้องเบรกเบรกกัน อืม อืมอะไรกี่เกียนนะนะกี่เกียนนะเจ้าเบิ่ง เบิ่งอ้า ควายควาย เฮ้ยแมวเนี่ย อืมจะพาเออวิวพี่น้อยกันเลยสัก เอาลึกชิน้องก็ดู มาพี่ดอกมาพี่มา โอ้ แก้ไขกับเป็นนะนี่เยะเยะเอาไหมเอาไหมแก้ให้มาอู้ ยาเอ้ โน้ เคยไปเลย เก่งแท้คนน้อยๆป้อมๆนี่นะ อย่ามาใส่ มันแก้ไขให้น้องนี่ลูก แก้ให้น้องเฮ้ยเอ้ยเจ๊สิมันบ่สะลูก บ่ให้สะทราย ให้ให้เก็บไว้เป็นระเบียบ
บ่แม่น ทำของเด็กดีขี้เหงื่อเปื้อนบ่ทิ่มสะใจ ให้เก็บใส่ในถังขี้เหงื่อ
อืม
เปื้อนหกขึ้นเก็บไว้ให้งาม
อืม
บ่พาแต้ม ใส่ขา
อืมมาเลยมาเลยไปไกลเด้อเด้อน้องสิไปน้ำเห็นมาเลยมา อืม อย่างหยังอันนี้นี่บ่แม่ให้บ่
เอ๊ะ อืม
ห้องลูกห้องปรุงกินข้าวเด้อ
ข่าวไปน้อง
กินข้าวเด้อกินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาเจอกันยามแรงๆบ่แรงนี่ติ
ไปให้แม่ไปให้แม่ไป ให้แม่
การกินเด้อการกินเด้อ ปาดคือเก่งแต่วันนี้
อืม
เอาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้ออ้ายหนางามแท้แงมุนมาเลยมันต้นอยู่เพื่อน มาเด้อ
น่าเป็นอะไรกว่า เอาแบบมือ
บ่ได้เห็นนาง นอกจากร่มที่เห็นนางนะ อืมน่ะยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลยทูจ้ากัน ทู ย่อเออ <laughs> เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่ทูทูไหมโอ้โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวพักกระตุกเลยอันสูจ้ากันทูจ้าทูจ้า ทูโอ้ไปพูดภาษาเก่งแท้เออบิวหุ่มกินเป็นกระแตนปานางเชียวอยู่พอ เจ๊ได้ไหมดอก ทู เก่งแท้โอ้ย มาแล้ว มาแล้วบ่มี มีแต่ยาแล้วนี่กินบ่นี่เอา เอา แน่ เป็นจังได กินบ่ <laughs> เฮ็ดหน้า เฮ็ดหน้าเฮ็ดหน้า เอาว่ายานี่ ยาจะว่าจะกินแล้วหยุดขี้ดื้อจักเหยียบตัวเจียวนะ <laughs> ตีนตีนดังๆนึงนะ โอ้เสือก็บ่ได้ปิดก้นนะ จ้ะ เอ บี มาล็อกเราใครเอา ใครเอา
เอาของมาชูกับ หมากผลไม้
ฮะ
เขาอยากได้เขา ก็กินผลไม้
เข้า กินกับหมากผลไม้มาจกเอาไข่เอา ไข่มาลูก
บิ๊กเซอร์
ไหลเจ้าก็คิดคือได้ไข่ซุมื้อ อืม มาค่อยค่อยค่อยลูกค่อย ค่อย บ่เราก็ได้มาจกอันแม่เขาก็กินกับหมากไม้ไงเจ้ากินกับมันหยัง กินกับหมากหยัง
กำมาบังคุด
หมังคุดภาษาอังกฤษว่าหยัง
ในกูชื่อ
เย็ดผมนะถึกมานั่นนะย่อขึ้น อืมเจ้าพรเลย
อ่าอ่า
แมงกูชินบ่บิว บอกคือแมงไหม้แท้บิว
ชักมือได้เขา
หืม
เหนื่อยเลย
หมื่น
เหนื่อยขนาด
เอาเอาเลย
ดอกไว้เด้อน้องสิออกไปเด้อ เจ้ากินดอกเจ้ากินเออ ลองเช็คกับปลาทูด้วยนะจบตำอันนี้น้ำปลาด้วย จะกินยะ โอเค เอาเอาเอา
เอา เอา
เอออ่านอ่านลูกอ่าน A A A ก่อน B ลองดูทำมาเอาเลยแอปเปิ้ล มันโจงมันนั่นแหละ ใส่เบอร์ออกเลย แอปเปิ้ลหมี
อืม
ใช่แมวเลยแต่ได้แมวนะ แล้วก็จ้ำน้ำตำต้มกินอยู่เลยก็เหยียบถ้วยเจ๊โอ้ยเชียวดิตีหน่อยนะ ยาบ่หรอก
อยู่ไป
เสียงพ่อหลังได้เสียงยังเสียงประตู ดีเว้ย ฮะ ยันพีกับอัดเลย จีน โอ้ตุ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  ยันพีว่ะ
ปลานี่บ่
ปลาอันที่จะซื้อมานี่ปลาเค็งนะมันบริเวณปลากดเลยเป็นปลาเค็ง
แกงกินแต่
อันนี้เอาเงินเป็นต้มช่วงค่ำกินเล่นนี่นะบ้าน ก็ซื้อมาอยู่มันนี่โลหนึ่งแปดสิบถือแล้ว
อ่ะไปหลับบ่
ก็เอาเออ
อืม
แล้วนั่งบิวแล้วก็ไปซื้ออันนี้คอลลาเจน
อ๋อ กินง่ายแล้วเจ้าขายให้อืม
อืมจำน้ำต้มปลาให้ลูก
อยู่ที่ที่ครับ
เจ้าขอจังใหญ่เอ้าเอ้าเอ้า หนักเด็กหน่อยเอ้ยอ่ะจำน้ำมันดุจำน้ำมันก็ได้เลย
เอามา
มัมมัมน้ำพอนะ <laughs> ยันคนนั่งตัวดี
เจ๊เจ๊
เออตบมือนี่ตบมือเก่ง
ไป
เฮเดอร์เฮเดอร์
ฮะ
เฮ้ย
ให้คือเนาะ
นี่พากันนอนดึกพี่น้องเอ้ยเนาะปกติเขานอนบ่แล้วเอ้ยวิว
อืมมันพูดเนาะ
อืมเว้ยมันเศร้าเพิ่น คายแล้วคายแล้วป้าที่เจอจางย้ายบัดนี้เขา น่ะ
นะครับนะครับ
อืม มันติดติดนะออกนะเอ้า <laughs> เด้ง
เอาเอา
ออกแล้วลูกมันออกแล้วอย่าเฮ็ดไผสิดื้อ โน่ <laughs> เจน
ออกเออมันออกแล้วมันออก
มันออกแล้วพี่น่ะพี่น่ะเขาติดติดนั่น
ออกออก
โอ้
อืมอืม
มันให้เอ้าเอ้าเพิ่นให้บัดนี้เอ้าวิว อย่า <laughs> ตั้งใจเฮ็ดนั่นเนี่ยอย่า
ไม่ใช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 ่
ไผสิเฮ็ดบาปเวรหั่นลูก ดื้อ สุดๆเลย
อืม
โอ้คนนี้น้อยนี่เต็มบอกกินข้าวเตะพากระตุกว่าจิน เด้งดีนี่ เกา
จุ่มหุ่มลง แบง นี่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  นี่นี่
บ่กิน
ลุกแล้ว
หนึ่งสองสาม
ไป ลุกเดินขบวนต่อ อืมไป
ยืดแข้งยืดขาไปเลย ไปเลยกินบ่ยานี่ อย่าดื้อไม่ยันกินยานะ <laughs> แต่บ่ได้เมื่อยตีนเมื่อยขนองนี่เนาะอืมเจนเบิดมื้อเบิดเพ็ญเบิดมื้อเบิดคืน ที่หยุดอันนานย่างนี่นั่นเฉพาะนอน
อืม
กับเฉพาะได้กิน
พักผ่อนเนาะ
<sighs> ตึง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  ไป ไปไป
อืมหรอกอืม
อย่ามาให้แม่มาแม่มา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 
ให้เรื่อง
อย่าดื้อ
อืม
แน่ พอหนีปะบัดนี้เอ้าเอายังคักบัดนี้เอ้าอัดไว้ อัดไว้ได้พอจะได้พอจะอัดไว้เอ้า เออบอกแมงเด้อเด้อเอากิ๊บมาเอ้ยบิวเนี่ยเอากิ๊บไปลูกไปเอากิ๊บหนีผมเด้อผู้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 เอากิ๊บไปโอ้ พอได้กิ๊บสีชมพูเด้อเด้ออันที่เจ้าหนีผมเด้อ เอามาไปมาเอ้ยบิวไป เก็บเอาเก็บเอา แต่เสือเอ้ยบิว <laughs> ตามโต๊ะตามโต๊ะ ให้นกเจิดด้วยนกเจิดได้นกเจิดนะ <laughs> แกแกเพิดด้วยดุดนี้
อืม
เกาเลยวะ กันหน่อยนี่ แกเพิดเกาก้นเฉย
อืม
<laughs> กอดเอิกก่อนยังกอดเอิกเชียว เอามากิบมาดู กิบไปบิวมาเล่นตีนะ แมว แมงมาแล้วนะ มาดูมาดูมาดู แมว น่ะกิบมามากิบนะนะเอามา เก็บมาลูกเก็บมา มะขามป้อมมือ มะขามก่อเดียวเอ้ย น่ะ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  อย่าดื้อนางน้องเอ๋ยเจ้ากินลูกเจ้ากิน อืม อืม บัวบัวเลยจ้าเอ๋ด้วย เจ้าให้พ่อหน่อย
อืม
อืมใช้ปากหน่อยเลยฮะ ขวบพอดีเต็มหม้อกระทะ
อันนั้นนะ
มันก็เต้นอันเอ้ยดังอะไรเอ้ยดังให้
ให้อยู่ใส่กระบะมาให้นั่นนึงก็พอแล้ว
เราไปหากลางเว้นบ่คือกลางคืน
คืนปกติเอาไปขายแล้ว
อืมเอาเราคือพูดว่าเจ้าสิไป
อืม
จะจุงไปบ่
เอาเรา อืม มันก็ชงเชียงหาเราจะคืนนี้
อ๋อ คิดว่าเราหากลางเว้นนะ
อืม
เรามาให้นะ ช่างมีเนาะ
บ่อื่นจะขึ้นไปทางนั้นจะเป็น สิแวะไปดินน้ำเด้อบ่ปกติบ่บ่เห็นเราอยู่เรือนเราบ่พบได้
อืม
เราตั้งเอาไว้ให้ คำบ่บอกเนี่ยบ่อยู่ ไปใช้ หาตายที่รอที่ไหน
กินน้ำปลานะเอายังไง อ๋ออ๋ออ๋อเดินดังเดินดังวันนี้เอา มาพุ่นนี่ มาพุ่นนี่ A B A B C D E F G เดี๋ยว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  จะได้นอนเร็วเร็วมันเร็วแต่ได้ไปนอนเป็นเลย อ่ะทางไป พอ
อืมเนาะ
พอ
อืม
พอเลยลูกอองพอเลย มึงดื้อมึงดื้อมึงดื้อไว้คือยังนี่ กินไหมลูก ไอ้ป้อนมา อืมกินอ่ะ กินบ่ยามาให้ป้อนยามา แต่วิวไม่ใช่เลย
อืม
มาพี่ลูก <laughs> อัดไว้ไปนี่ล็อก นอนแม่ว่าคือนอนประตูอันนี้นะ ตามโต๊ะลูก พากระดมเลยพากระดมเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้ย กินแม่มงน้ำพอลูกกินแม่
เนาะ
ข้าวไทยสบายเลยค่ะ
ก็ก็กินอ่ะ
พอกินข้าวกับปลาทู
กินมา
กินไหมลูกแซ่บเลยปลาทู
กินมากินมากินมา ไข่กันแล้วเนาะ
มันปลาแดกอ่ะ
มันเป็นปลาแดกลูกปลาทู
มันมีอะไรลูก
ตัวนี้
อืม
ใส่เออนี่เจียวปลาแดกอันนี้
มินได้
อืม
แม่ชิน่า
ไอ้นางว่านั่งกินข้าวพอไป
เอาไว้ลงมา
แน่นอนไปนอนเลยฮะเอาไปนั่งไปไปนั่งกินข้าวพอไป
มาไว้
โอเค
มาโอ้แต่เสียบแท้นี่
ว้าวจะชอบกินที่เต้นนะ
ถ้าแต่แต่บ่ได้กินข้าวจะกินมันกินอันนั้นสิ
เอาคำหนึ่งมา
กินลูกกินชีสไม่พอเลย กินเป็นหมู่พอเลยว่าพอเสียใจได้พอกินผู้เดียว
อืม
อืมกินเป็นหมู่พอวะกินละ กินได้ก็นอนบัดนี้ ยานะ
ให้ลูกให้ให้น่ะ บุญลงบุญลงให้ให้พ่อ
เรียก
ให้ไม่ให้
เฮ้ยไข่บ่ได้เลยเห็นอยู่กินนี่
ขับรถ
อืมนี่เฮ็ดดูละเฮ็ดแข่ง
เฮียนไว้แต่
อยากนอนแล้วจ้ะ
เอาเอาเอาให้หมุนไปเลยเอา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 
บอกเอากัน
เอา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  ไม่ยัง
ดุ่มเฮ็ดดูละดุ่มนะ จะเอ
เอาเบล
จะเอ
เบล เบล
ยังเต็มปากอยู่นะ ในยุ่งยุ่งตอมหัวยองจะลูกอย่ามาใกล้เลยมันถึกอันผ้าขาวพอได้นี่ มันถึกแก้วมินนะ อย่าน้องลูก
ซ้ำกันนะนี่อุ๊บ
คิมอุ้งเลย
เอา
โอ้ย น้องมานั่งนี่ลูกป่านน้องเจ้าสิอยู่ซื่อๆเจ้าก็หูอยู่ น่ะ เจอโต๊ะไงหลังน่ะลูกนั่งนี่น้องมานั่ง
เอ้ย เอ้ยมักนั่ง น้องมักไป
ที่บ่อยู่โต๊ะโรงเรียนจ้ะลูก อ่ะเรานิทานเรานิทานพอเตียงฟังแน่
อืม
ที่ว่าไพ่บ่มักแปลงเขียวนะว้ายยังคักบัดนี้
ยังจีบอกกูกะ จะทำบุญอาบน้ำ
อืม
แล้วเป็นยังไง
จะเป็นยังจังน่ะ
อืมอืม
เจ้าน่ะบ่มักอาบน้ำบ่จ้ะ
แต่ก็มีพยาธิบ่อยู่
เจ้าบ่มักถูแขวบ่ลูก แหน่แต่น่าแขวบ่เหี่ย
บีบีบีโอ้ย ยังไงเฮ็ดหลอดหรือยาลูกไปสิเฮียอุ้ยหลับแม่
เอาเอาเอา
พอบ่บ่แพ้
ไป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  ยัง รีวิวจะยังกัน
โดยพอเตียงอิ่มแด้ป้าลุงเอ้ยเก็บกระโตกกันเด้อบาดนี้เด้อ อยู่ดีท่านแน่นอนพี่น้องเอ้ยสบายดี